สวัสดีพี่น้องมื้อนี้มาพบกับข้าพเจ้าคือเก่ากับมิสเตอร์ตอนกี่บางภูมิคือเก่าเนาะทางช่องซออานาออนซ่อนบ้านนาลงชื่อช่องตัวเองเปลี่ยนชื่อช่องเนาะพี่น้องมื้อนี้เฮาก็อยู่บ้านนอกบ้านนาคือเก่า วิถีชีวิตคนบ้านนอกเฮาก็บ่มีหยังหลายเดี๋ยวมื้อนี้สิพาทุกคนมาเบิ่ง วิธีขัวมือเนาะพี่น้อง เนาะเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเลยขัวมือแบบแบบโบราณนี่เนาะเฮามีขี้ถ่านถ่านก็เป็นถ่านไม้กระเด้าหรือว่าไม้ไม้ลีไม้ก็ได้ที่มันแห้งแล้วมาเผาให้มันเป็นถ่านเนาะพี่น้อง เฮาก็ เอามาอะนะ มาพองเนาะพี่น้องหลังจากที่เฮาได้ถ่านมาแล้ว ถ่านกับเผาวางเสาเนาะพี่น้องหลังจากที่เฮาเผาแล้ว เฮาก็เอาถ่าน มาพอง ถ้าอยากได้มือแห้ง เฮาก็ ใส่ขี้เจียนี่หนึ่งจอกเนาะพี่น้อง แล้วก็ใส่ถ่านใส่นี่ให้มันเต็มเนาะพี่น้อง เอาใส่ถ่านให้มันเต็ม ถ่านให้มันเต็มนี่ เนาะ เต็มใส่มันเต็มนะ ถ้าอยากได้แห้งก็ใส่หนึ่งส่วนสาม ใส่ขี้เกียจนะ อันน่ะจอกหนึ่ง ใส่อันถ่านน่ะสามจอกเนาะพี่น้องคือหนึ่งส่วนสามมือมันก็สิแห้งถ้าว่าเฮา อันน่ะถ้าว่าเฮาอยากให้มันเออ แห้งบ่แห้งปานใด เฮากะใส่หนึ่งส่วนสี่ก็ได้อยากได้มือหลายเนาะพี่น้องเฮาก็เอาขี้เกียจนะจอกหนึ่ง แล้วก็เอาขี้ถ่านไผ่แบบนี้แหละสี่จอกเนาะพี่น้อง เอาก็มาเทใส่นี้เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวก็ไล่ไปเนี่ย ใส่นี้ใส่หม้อ อันนี้เฮาลืมเฮาลืมทายตอนตอนพ้องขี้เกียจให้เบิ่งอย่าเคาะ <laughs> เอามาถอกใส่หม้อเนาะพี่น้องหลังจากถอกใส่แล้วเฮาก็ใส่น้ำใส่จอกนี่อันนึงก็ได้ผู้ใดอยากขัวเฮิงก็ใส่สองจอกอันนี้ ข้าพเจ้าใส่จอกครึ่งเนาะเพื่อว่าอยากให้มันบกไว เขาจะขัวไปนะมาดูดูอันนี้ หลังจากเขาใส่ครบเบิดแล้วเนาะอันนี้ข้าพเจ้าเฮ็ดหนึ่งส่วนสี่เนาะขี้เกียจจอกหนึ่งทานสี่จอกแล้วก็น้ำจอกครึ่ง แล้วก็มาขัวเนาะพี่น้องขัวขัวจน น้ำมันบกน้ำมันแห้งอันนี้มันแห้งแล้วเนาะพี่น้อง แล้วก็เด็กน้อยเนาะคำเตือนเด็กน้อยห้ามเฮ็ดเด้อพี่น้องเพราะว่า อันน่ะ มันอันตราย ตอนมันยังเปียกนี่ไข่อยู่บัดนี้ตอนมันแห้งนี่เนาะมันแห้งมันเริ่มสิแห้งแล้วบัดนี้ มันจะ อันน่ะเขาเอิ้นว่าเป็นวัตถุไวไฟ เนาะที่มันจะมันไก่ไผ่น้อยหนึ่งมันก็อยากติดเนาะพี่น้อง อันนี้มันบ่ทันละแห้งปานใดเฮาก็ขัวไปเรื่อยๆเนาะขัวจนพุ่นแหละ จนมันแห้งอันนี้น้ำมันบกเนาะพี่น้องถือว่าใกล้แล้วใกล้แล้ว หลังจากที่เฮาขัวแห้งแล้วเนาะพี่น้อง เฮาก็เอาไป อ่าตำ ตำให้มันแหลกไปบดนั่นน่ะผู้ใดมีเครื่องบดก็เอาไปบดอันนี้ครับเพราะจะบ่มีเครื่องบดเนาะก็ เฮาก็เอาไปตำ ตำคือเฮาตำข้าวคั่วหัวหอมพะนี่แหละตำใส่โคกใส่สากเฮานี่แหละ
เอากับเอาแยงนะพี่น้องเอาแยงมาพองบ่ได้พองเอาแยงมาห่อน ห่อนเอาตัวที่มันละเอียดที่สุดเนาะเดี๋ยวบัดนี้เอาตำเอาสิให้พี่น้องเบิ่งอีกทีนึงอันนี้เขาขัวเขาก็ขัวไปก่อนขัวไปเรื่อยๆขัวจนมันแห้งแล้วนี่ หลังจากเราตำลองเห็ดบั้งไฟน้อยแล้วก็เห็นเขาเจ้าเฮ็ดใน YouTube เฮ็ดบั้งไฟตะไลเนาะพี่น้อง ก็เลยว่าอยากเฮ็ดลองเบิ่งเพราะว่าอีกเจ็ดแปดมื้อนี่ก็สิฮอดบุญบั้งไฟบ้านห้วยนครไกรสอนแขวงสะหวันนะเขตสปปลาวพี่น้องประเทศของมิสเตอร์ตอนที่บางโปงเองเนาะพี่น้องอยู่บ้านเฮาเองนี่แหละมื้อหน้าก็สิพาทุกคนไปเบิ่งเขาเจ้าซ้อมฟ้อนเป่าสะไนแห่กองตุ้มคือเก่าเนาะ อันนั้นก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำแล้วก็คอมเมนต์มาบอกพี่น้องผู้ใดมีวิธีขัวมือหรือว่าผสมมือดินประสิวอยู่ทางฝั่งไทยก็จะเอิ้นว่าดินประสิวอยู่บ้านข่อยเอิ้นว่ามือเนาะพี่น้องแล้วก็อยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นสิเล่นแต่บั้งไฟมือบั้งไฟแสนเนาะพี่น้องอยู่บ้านเฮาส่วนหลายก็เฮ็ดบั้งไฟบั้งหัวโกบั้งสามโล เออหรือว่าเฮ็ดบั้งไฟน้อยแบบนี้แหละเฮ็ดแบบบ้านๆแบบสมัยแต่ก่อนเฮานี่เนาะส่วนเฮ็ดแบบว่าแบบทันสมัยก็คือเขาเจ้าเฮ็ดอะนะบดขี้เกียจส่วนหนึ่งแล้วก็ บดอ่าถ่านส่วนหนึ่งเนาะพี่น้องแล้วก็เจ้าก็มาผสมเขาเอิ้นว่ามือแห้งเออแบบแบบผสมกันเลยนะ
หลังจากที่เฮาอันน่ะ ขัวแล้วขัวแห้งแล้วเนาะพี่น้อง เฮาก็มาตำเนาะตำโดยสากโดยโคกนั่นนี่แหละ หลังจากที่เฮาตำแล้วก็ได้รูปร่างลักษณะแบบนี้เนาะพี่น้องซ้ำนี่แหละ ตำบ่แหลกปานใด พอเมื่อยตำเนาะพี่น้องตำเมื่อยก่อน เฮาก็มาฮอนบัดนี้หลังจากเฮาตำเฮาก็มาฮอน
อ่ะตัวที่มันละเอียดที่สุดละตัวที่มันเหลือเราก็เอามาตำใหม่เนาะพี่น้องเอาก็ห่อแบบนี้แบบสะอาดเนาะเนาะ หลังจากเราห่อแล้ว มือเดียว แล้วเราห่อก็ได้ มันก็ลงมาแบบนี้เราก็ได้มือละเอียด แต่ผู้ใดบ่ได้ติดใจว่ามันบ่แหลกมันบ่ยังเอาไปตำเลยก็ได้เนาะพี่น้องไปใส่บั้งไฟเลยก็ได้หรือว่านำไปใส่เลยก็ได้ไปจูดเลยก็ได้แต่ว่านี่ข้าพเจ้าอยากได้มือละเอียดก็เลยห่ออีกเทื่อนึงเนาะคันผู้ใดตำแหลกก็คือแล้วเลยเนาะพี่น้อง เนาะสิได้มือแบบผงๆแบบนี้ หลังจากตัวที่มันเหลือเราก็มาใส่โคก เนี่ยตำเอาไว้เนาะพี่น้องเอาบ่ถิ่มไว้มันยังเป็นมือคือเก่ามันบ่ได้ละแห้งบ่ได้ละเอียดนั่นคือ เนี่ยคือสิเรือแล้ว ไว้นะจับกล่องจับอะไรเงี้ยไปนั่งเวลาไปปิ้งจับปิ้งไปน้ำก่อนนะ
หลังจากที่เฮาฮอนแล้วเนาะพี่น้องไปแล้ว เฮาฮอนแล้วเลยสิพาทุกคนไปลองเนาะว่ามันแห้งหรือว่ามันบ่แห้ง โอ้ แห้งเติบแห้งเติบพี่น้อง
อืม กินเนาะพี่น้อง
มือกล่องจนถอย ก็สิฝากไว้ซ้ำนี้เนาะพี่น้องตื่นบางทีนี่เนาะอย่าว่าเอาเด้อัน อันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำในเด้อพี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้าสิพาเฮ็ดบั้งไฟน้อย ไปจูดนำกันเนาะส่วนคลิปนี้เฮาเฮ็ดมือกะสุดซ้ำนี้เนาะพี่น้อง ฝากขอโมกขอบใจเบิดทุกผู้ทุกคนนำเนาะสบายดี